ดูหน้าเฌอแตมให้ดีนะคะ ขาไปหน้าเหลืองขากลับ ดังออกมาด้วย มีชุดเคป๊อปเตรียมมาปะคะ เอาให้เตะตาแมวมองเกาหลีเลย เอาแบบไม่ต้องกลับบ้านกับแม่เลยให้เขาแบบขอให้อยู่เป็นศิลปินที่นั่นเลยอะ
โอ้โห ขนกระเป๋ากันไปไหนอีกแล้วครับ
เราจะไปเกาหลีกัน
อีกแล้วเหรอคะ
เฌอแตมเนี่ยเคยไปเกาหลีแล้วจริงๆแล้วเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศแรกที่เฌอแตมไปเลยนะของต่างประเทศอ่ะใช่ป่ะ
ใช่ ไปฮ่องกง
อ๋อไปฮ่องกงก่อน
พ่อนี่อะไรเนี่ย
แต่เฌอแตมเคยไปเกาหลีแล้วตอนนั้นจำได้ป่ะจะไปเกาหลีจะไปเกาหลีอ่ะ
ที่จัดกระเป๋าว่า เพราะฉะนั้นเราก็จะไป ตอนที่เราสามขวบ
สิบปีแล้ว
สามขวบมาสิบเอ็ด
อ๋อ
ตอนนี้ห้าสิบสองเกือบสิบปี
ปี
เออคุณเฌอแตมคะไปเกาหลีด้วยปะคะ เกาหลี เกือบปีละแต่จำได้ว่าตอนนั้นที่ไปอะค่ะอากาศหนาวมากแล้วแต่ก็ชอบหนาวเกิดมาก็เคยเจอความเย็นขนาดนั้น ตอนนี้อุณหภูมิกำลังดีเลยประมาณสิบสี่ถึงยี่สิบสองไม่หนาวเกินไม่ร้อนเกิน
และที่สำคัญนี่เฌอแตมโดดเรียนไปเกาหลีด้วย โรงเรียนยังไม่ปิดพรุ่งนี้เรียนวันสุดท้ายก่อนปิดเทอม
มันมีสองอย่างถ้าไม่โดดนะก็คือตกเครื่องเพราะแม่จำวันผิดคือแม่เข้าใจว่าเรียนเสร็จเราก็เดินทางแล้วมาเอะใจว่าไม่ใช่
แต่นี่เรามาถูกใช่ไหมมาถูกวันใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราลุ้นเช็คอินอะว่าเช็คอินจะได้เปล่า
นี่บินที่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ดอนเมืองค่ะเราจะบินไปกับไทยแอร์เอเชีย X
สายการบินนี้ใช้เป็นประจำ
ใช่ค่ะเพราะว่าสะดวกสบายเวลาดีแล้วก็มี
เกาหลี
flight บ่อยๆเรื่อยๆนะคะราคาก็น่ารักอีก
ไอติมดอกกุหลาบที่เฌอแตมพูดถึงนี้มันเป็นยังไงนะ
อร่อย หอม
ไม่นึกเลยว่าเฌอแตมจะติดใจมากจำมาจนถึงทุกวันนี้
จำได้อย่างเดียวที่เกี่ยวกับการไปเกาหลี
น้องเฌอแตมไปเกาหลี
เราต้องไปเดินตามหากัน
ไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่หรือเปล่า
น้องเฌอแตมไปเกาหลี
น่าจะมี
แล้วนี่วางแผนจะไปเที่ยวไหนกันบ้างเกาหลี
วันเดอร์แลนด์
เอเวอร์แลนด์สวนสนุกเอเวอร์แลนด์
แล้วสวนสนุก
ลอตเต้เวิลด์
ลอตเต้เวิลด์
อืม
แล้วก็เขาอยากไปคาเฟ่แฮร์รี่พอตเตอร์
อ๋อ
แล้วเกาหลีก็ต้องไปแหล่ง T-popเคป๊อปจะไปเกาหลีเราก็ต้องไปแหล่งเคป๊อปมีชุดเคป๊อปเตรียมมาปะคะ เอาให้เตะตาแมวมองเกาหลีเลยเอาแบบไม่ต้องกลับบ้านกับแม่เลยให้เขาแบบขอให้อยู่เป็นศิลปินที่นั่นเลยอะ
เฮ้ยจริงๆนี่เราไม่ได้ไปแค่ครอบครัวเดียวนะเดี๋ยวมีเพื่อนเฌอแตมไปด้วยนี่ แต่วันนี้เราเดินทางไปก่อนไงเพื่อนเฌอแตมเขาจำเวลาถูกไง เขาจองตั๋วถูกวัน เราจำผิดเขาจองตั๋วผิดวัน
ไม่งั้นเราจะบินพร้อมกันแล้วล่ะแม่แม่ใจร้อนไง จองเรือไว้หนึ่งวันไปนอนรอเขาหนึ่งวัน
กระเป๋าขึ้นเครื่องกี่ใบครับแม่ปูเป้
กระเป๋าขึ้นเครื่องทุกใบ
ใบเนี้ยโต ใบเดียวเครื่อง
ไม่ เครื่อง
นี่กระเป๋านี่ขนบ้านเลยนะประมาณนั้น
เธอเราไปสามคนตั้งหลายวันเราใช้กระเป๋าใบเดียวก็ใหญ่หน่อยไง
ใบใหญ่มากแบกลากหิ้วเครื่องจะออกกี่โมง
ที่สอง
ตีสองห้าสิบ แต่ตอนนี้เราเช็คอินอยู่ที่ห้าทุ่ม
อุ้ยแต่เวลานี้โอเคนะ
ยกกระเป๋าตั้งก่อน ไหวไหมเอ๊ะ
โอ้
ยี่สิบแปดจุดสามกิโล ผ่านตมไทยมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เฌอเตมถูกสัมภาษณ์ด้วย
อ๋อ
ผ่านตมไทยมาไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบไม่เคยถูกสัมภาษณ์เฌอเตมถูกสัมภาษณ์ครั้งนี้ว่าไงเมื่อกี้พี่ก็ถามว่าอะไร
เที่ยวกับใครน้องน้องน้องเดินทางกับใครค่ะ
อึ้งเฌอเตมอึ้ง
โอ้ตายแล้ว คือเต็มชี้
เกือบจะได้ออกนอกประเทศแล้วนะ
แต่เขาใจดีเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องเคร่งครัดกับเด็กหน่อย
เออ เป็นมาตรการนะ
กลัว เขากลัวเราไปลักเด็ก ลักขโมยเด็กออกนอกประเทศ
ไอตอนออกนอกประเทศไทยเนี่ย ไม่เท่าไหร่หรอกแต่พอถึงเกาหลีอ่ะได้ยินว่าเกาหลีเนี่ยเข้าประเทศยากมาก เกาหลีเนี่ยเอาคนเข้าห้องเย็น
โอ้
แล้วก็ส่งกลับประเทศประจำโดยเฉพาะคนไทย
ใช่คนไทยโดนเยอะ บินยี่สิบกับสิบห้า เราจะได้เข้าไหมอ่ะ เราจะได้เป็นห้าคนใช่ไหม
ไปลุ้นกันที่นู่นนะครับที่เกาหลี
โอ้ยตื่นเต้น ฉันก็ต้องใส่ ทำเล็บค่ะ เพื่อความ ค่ะ เป็นสาวเกาหลีเรา
เกาหลีเขาบอกว่า ถ้าวีซ่า ใช้เวลา
ดีนะเฌอแตมไม่ได้โทรมา ไปแน่เลยโทรช้ากลับเลย ยากกลับมาด้วย
เขาจะต้องสิ่งนี้ที่มา แต่เกาหลีเขาก็อย่างนี้
อืม
เป็นที่
อืม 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 เดี๋ยว ตอนนี้ต้องอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสายลง อ๋อนะจะติดเยอะมากหรอ วัยรุ่น
นอกจากไปถึงแล้วยังมีเพื่อนคนนึงอยู่ที่เกาหลีด้วย ที่
ใช่ค่ะ
อืม
เดินจากเกาหลีแล้วแล้วเลยยาว ค่ะ ทุกคนคะเราจะมาเที่ยวเกาหลีนะคะ เกาหลี
แล้วเราเข้าไปพิมพ์ข้อมูล ในเว็บ เค อี ที เอ นะคะของเกาหลีเพื่อที่ไปใส่ข้อมูลว่าคนที่เดินทางเนี่ยเป็นใคร มีภาพพาสปอร์ตเรามีรายละเอียดที่พักที่เราจะไปพักนะคะมีรายละเอียดก่อนที่เราจะเดินทางไปเนี่ย ที่โรงแรมก่อนเราแต่จริงๆแล้วเขาอนุมัติมาเพราะว่าเลขของเราอะสามวันได้คือสามวันคือมากับแม่กับพ่อ ต้องรอเป็นห้าวันน่ะ เพื่อที่อนุมัติแต่มา ก็ขี่จนเสร็จเรียบร้อยพอเขาแอปพูมาแล้วอะเราก็แคปหน้าจอนั้นไว้หรือว่าอย่างแม่แม่ปริ้นมาด้วยเพราะว่าแม่กลัวตมแม่ปริ้นทุกอย่างมาหมดเลยอะปริ้น ไปจองโรงแรม โรงแรมก็คือต้องมีวันครบตามที่เราอยู่นะตั๋วเครื่องบินขาไปขากลับตัวใบแอปพูอันเนี้ย เค อี ที เอ นะคะ แล้วแม่ก็แคป ภาพช่องของเราด้วยว่าเราอะเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็กลับมาทำว่า เรายูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์ แต่ว่าเขากลับยังไม่อยู่เลยยังไม่อยู่ต้องรอมีข้อมูลอะไรที่ยืนยันได้ว่าเราต้องกลับมาบ้านแน่นอนแม่ก็เอามาให้หมดเลย
สวัสดีค่ะ
ของเราวันนี้นะคะ
เราคือ
นั่ง hot seat เจ็ด บี บี ซี ค่ะ เป็น บี ซี วี ไอ พี ค่ะ แล้วเราขอนั่งริมนะคะ hot seat ก็คือที่นั่งหน้าสุดนะคะก็จะมีพื้นที่ให้เราได้เหยียดขาเยอะ นั่งสบาย
เรื่อง
อืม
ที่สามสิบก็มา และนี่เราตื่นขึ้นมาที่
อ่าน่ากินมากเลยอ่ะ เลือกแสง เลือกแสงแล้วก็เดินไปนู่น แต่คนแม่เนี่ยกินมากสวยก็ตื่นนอน ตื่นมาก็สวยเลย ข้าวหน้าปลาสลัดน้ำจิ้ม อาหารแซ่บที่มานะคะร้อนจี๋เลย อร่อย
เวลาตอนไหนอ่ะ
ถึงสิบโมงสิบโมงกว่า
สี่ชั่วโมง
สองชั่วโมง
ชั่วโมง
น่ากินมากอ่ะหอมมาก ที่หามาในเอเชียอร่อยทุกเมนู อืม อร่อย ใช่ค่ะเล็บไปแล้ว
แต่เล็บสวยๆสวยๆแล้ว
เล็บเฌอแตมมาสวย perfect มากอะทำลาไปแล้วอะ
มันสีเขียวก็ยัง
ที่แรมล้างมืออยู่แล้วมันก็เช็ดมือ แล้วมันก็เข้าไปอยู่ในทิชชู่อย่างที่โยนทิชชู่ลง
ตอนที่ตอนที่อยู่ในทิชชู่รู้ไหมว่าไปแล้วอะหรือว่ารู้ตอนโยนไปแล้ว
รู้ตอนโยนไปแล้ว
เอาแล้วเฌอแตมก็เลยแกะอันอื่นออกเพราะว่าไปละพอล้างมือแล้วมันก็จะหลุดคือแม่ไม่ได้ติดกาวแบบแน่นมากไงเดี๋ยวค่อยไปแก้ตัวใหม่ตอนนี้นะคะเรา
ที่เกาหลีนะ
จ้ะเราถึงสนามบินอินชอนเกาหลีแล้วจ้า
สนามบินอินชอนนี้เป็นสนามบินที่ทันสมัยนะ
ใช่ติดแบบอันดับโลกเลยสูสีกับสนามบินดอนเมืองของเราเลยใช่ไหมใช่ไหม
แล้วตอนนี้เราเข้า
ตอมอมือเย็นอะมือเย็นตั้งแต่คือแบบเครื่องจะลงสักพักมือเย็นตอนแรกว่าไม่ตื่นเต้นนะ แบบ
มาเดี่ยวใช่ไหม
มาเดี่ยวๆยิ่งแบบถ้าเกิดอายุไม่ค่อยเยอะวัยหนุ่มสาวกำลังทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบเป็นที่จับตามองก็จะมีคนไทยบางคนอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วไม่กลับไงมาแล้วอยู่ทำงานต่อ
ตมก็ผ่านได้เวลาเยอะนะ ในที่สุดก็ได้เข้าเกาหลีอย่างเป็นทางการ ไม่ต้องแอบ
ได้ต่อแล้วผ่านตมแล้ว
บอกจริงๆว่าโหดมาก
น่ากลัวมากคิวตมยาวมากยาวมาก
ประมาณสิบโมงใช่ไหมวันนี้เนี่ยสิบเอ็ดโมงครึ่งเราเพิ่งออกมาจากตมแล้วอะ
เออ แล้ว ตมน่ากลัวจนขนลุกอะคือว่าปกติเวลาเราไปไหนอะเราจะต้องเข้าหาตมเป็น family คือเข้าพร้อมกันสามคนแต่ทีเนี้ยเขาให้เข้าทีละคนพ่อเข้าคนแรกแต่คนก่อนพ่อเนี่ย โดนส่งไปห้องเย็นสามสี่คนน่ะเราก็บอกว่าเอาแบบเข้าเป็น family ได้ไหมเขาบอกไม่ได้เข้าทีละคนแล้วคุณพ่อซึ่งไม่มีเอกสารไม่มีรายละเอียดอะไรเลยอย่างเงี้ยพอคุยคุยกับเขาก็ต้องหันมาถามแม่แม่ก็ยื่นเอกสารไปเขาก็ขอดู plan เที่ยวว่าเราเป็นยังไง มากันกี่คนเขาถามรายละเอียดอีกปะ
พอเข้าไปแล้วก็บอกว่าเรามากันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ยเข้ามาเข้ามาในคอกนี้ทีเดียวเลยได้ไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ได้ทีละคนอ่ะไม่เป็นไรงั้นทีละคนแต่เขาก็รู้แล้วแหละว่ามาเป็นครอบครัวคือถ้ามาเป็นครอบครัวคงไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหรอกแล้วก็ทำแผนเที่ยวดีๆใช่ไหมแต่ถ้ามาคนเดียวอ่ะก็แนะนำว่ามีเอกสารชัดเจนว่าจะไม่ได้มาอยู่บ้านเขาอะไรอย่างนี้เนาะ
คือ คือเอกสารที่แม่เตรียมมาค่ะมีปริ้นตั๋วเครื่องบินทั้งขาไปและขากลับโรงแรมเอาครบทุกวันประกันเดินทางปกติประกันเดินทางเวลาเที่ยวแม่จะไม่ค่อยได้ปริ้นเพราะว่าอยู่ในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมแต่ครั้งนี้คือปริ้นมาให้ดูด้วยแล้วก็ตัว เค อี ที เอ ที่เขาแอปพูมากับปริ้นมาด้วยแล้วถ้าเกิดเราทำแผนเป็นตาราง Excel เงี้ยก็ยิ่งดีก็คือปริ้นตารางการท่องเที่ยวของเรามาด้วย
อืม สรุปคือโหดจริง ระหว่างที่เรารออยู่ก็มีการส่งคนเข้าห้องเย็นไปหลายคน แต่ไม่ใช่ว่าส่งกลับหมดนะ คนไทยก็เข้ามาได้
อ่ะ
เยอะ
ใช่ใช่
เออ
ใช่ใช่
คนที่โดนไปคุยในห้องเย็นนี่ก็อาจจะแบบว่ายังเอกสารไม่พออาจจะไปคุยกันต่อ
จริงๆอ่ะเข้าไปคุยในห้องเย็นอ่ะเขาบอกว่าบางคนอ่ะสัมภาษณ์สองสามชั่วโมงก็ได้เข้าประเทศนะก็คือได้เข้า
อืม อืมก็ต้องไปหาหลักฐานยืนยันน่ะ
อืม แต่เมื่อกี้
นะ
ของคุณพ่อ
เราก็ทำให้พร้อมซะตั้งแต่ตรงนี้
อืมอย่างของคุณพ่ออ่ะเป็นคุณพ่อคนเดียวเข้าไปแต่พอแม่กับเฌอแตมคอยเข้าไปคู่กันก็คือไม่ต้องอะไรมากแหละเพราะเขารู้รายละเอียดหมดแล้ว
อืม
<sighs> ตื่นเต้น
ไปผจญภัยกันต่อ
ไปค่ะ
ไปไหนต่อ
ไม่รู้ค่ะ
นี่ไม่รู้นี่ถูกส่งกลับประเทศเลยนะเมื่อกี้
อ่าเป็นตมถามออกจากสนามบินไปไหนต่อคะ
ตมถามเนี่ยไม่รู้เนี่ย
กิน
กิน
กินอะไรดีคะ
ปิ้งย่าง
นั่นระวัง
เธอแล้วเมื่อกี้ตมถามด้วยว่ามีต้นไม้กี่ต้น
จริงเหรอ